จิตดวงเดียว แสดงเป็นสี่ดวง พระโสดาปัตติมรรค ก็จิตดวงเดียว พระสกิทาคามิมรรค ก็จิตดวงเดียว พระอนาคามิมรรค ก็จิตดวงเดียว พระอรหันตมรรค ก็จิตดวงเดียวนี่แหละ ที่ว่าเป็นสี่นี้ ว่าตามธาตุตามวิญญาณ ธาตุก็สี่ วิญญาณก็สี่ นี่ชื่อว่า จิตตานุปัสสนา กับจิตแยกออกจากกันไม่ได้ หูกับจิต แยกออกจากกันไม่ได้ ส่วนตาไม่ใช่จิต เรียกว่า วิญญาณตา หูก็ไม่ใช่จิต เรียกว่า วิญญาณหู จมูกก็ไม่ใช่จิต เรียกว่า วิญญาณจมูก ปากก็ไม่ใช่จิต เรียกว่า วิญญาณปาก จิตเราไปไหน ไปทำบุญหรือทำบาป ก็ต้องอาศัยวิญญาณตา จะดูรูป ก็ต้องอาศัยตา จะฟังเสียงร้องลำทำเพลง เพื่อให้เพลิดเพลิน ก็ต้องอาศัยวิญญาณหู เป็นผู้ฟัง ว่าจะเพราะผิวเพียงไร จิตเป็นผู้รู้ จะดมกลิ่นเหม็น กลิ่นหอม จิตเป็นผู้รู้ จึงใส่ชื่อว่า จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานัง ตากับจิต แยกออกจากกันไม่ได้ ตายเมื่อใด พ้นเมื่อนั้น นี่แหละท่านทั้งหลาย จิตไม่ฆ่าสัตว์ จิตนั้นก็เป็นโสดาจิต เป็นสกิทาคาจิต เป็นอนาคาจิต เป็นอรหันตจิต ก็เป็นพระพุทโธจิตดวงเดียว จิตไม่ลักทรัพย์ จิตนั้นก็เป็นพระโสดา เป็นพระสกิทาคา เป็นพระอนาคา เป็นพระอรหันตา จิตออกบวช ขาดจากผัวจากเมีย จิตนั้นก็เป็นพระโสดา เป็นพระสกิทาคา เป็นพระอนาคา เป็นพระอรหันตา จิตไม่ขี้ปด ไม่กล่าวมุสาวาท จิตนั้นก็เป็นพระโสดา เป็นพระสกิทาคา เป็นพระอนาคา เป็นพระอรหันตา จิตไม่กินเหล้า จิตก็เป็นพระโสดา เป็นพระสกิทาคา เป็นพระอนาคา เป็นพระอรหันตา อันนี้อธิบายเป็นพระสูตร ขอให้นักธรรม นักกรรมฐานทั้งหลาย จงดูทุกพระองค์เถิด ถ้าจะอธิบายเป็นพระปรมัตถ์ อยู่ที่หัวใจของเราทุกคน จิตไม่ฆ่าสัตว์ จิตก็เป็นศีล จิตก็เป็นฌาน จิตก็เป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคนพระองค์ จิตไม่ลักทรัพย์ จิตก็เป็นศีล จิตก็เป็นฌาน จิตก็เป็นนิพพานอยู่ที่ใจของเราทุกคน ทุกพระองค์ จิตออกบวช ขาดจากผัวจากเมีย จิตก็เป็นศีล จิตก็เป็นฌาน จิตก็เป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคนทุกพระองค์ จิตไม่ขี้ปดมุสาวาท จิตก็เป็นศีล จิตก็เป็นฌาน จิตก็เป็นนิพพานอยู่ที่ใจของเราทุกคนทุกพระองค์ จิตไม่กินเหล้า จิตก็เป็นศีล จิตก็เป็นฌาน จิตก็เป็นนิพพานอยู่ที่ใจของเราทุกคนทุกพระองค์ พุทโธเป็นศีล พุทโธเป็นฌาน พุทโธเป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคนทุกพระองค์ ธัมโมเป็นศีล ธัมโมเป็นฌาน ธัมโมเป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคน ทุกพระองค์ สังโฆเป็นศีล สังโฆเป็นฌาน สังโฆเป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคน ทุกพระองค์ กรุณาเป็นศีล กรุณาเป็นฌาน กรุณาเป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคนทุกพระองค์ มุทิตาเป็นศีล มุทิตาเป็นฌาน มุทิตาเป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคน ทุกพระองค์ เมตตาเป็นศีล เมตตาเป็นฌาน เมตตาเป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคน ทุกพระองค์ อุเบกขาเป็นศีล อุเบกขาเป็นฌาน อุเบกขาเป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคน ทุกพระองค์ จิตมีรูปไม่รักรูป จิตก็เป็นศีล จิตเป็นฌาน จิตเป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคน ทุกพระองค์ จิตมีสัญญา ไม่รักสัญญา จิตก็เป็นศีล จิตก็เป็นฌาน จิตเป็นนิพพาน อยู่ที่ใจของเราทุกคน ทุกพระองค์ พระพุทธเจ้า พระคุณคือใคร เจ้าพ่อของเรา เจ้าแม่ของเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทุกคนเกิดจากเจ้าคุณพ่อ หมายถึงพระสุทโธทนะ คุณเจ้าแม่หมายถึง พระนางเจ้าสิริมหายามา เป็นที่เกิดธรรมะอันประเสริฐ สูงสุดวิเศษอยู่ที่ใจของเรา อันเกิดมาจากพระบิดา พระมารดา ถ้าใครเชื่อเอาหมูเป็นเมีย ปีกุล แปลว่าหมู หมูดีกว่ามนุษย์ มนุษย์สู้หมูไม่ได้ หมูดีกว่ามนุษย์ ขาหมูมนุษย์กิน แต่ขามนุษย์ไม่มีใครกิน หำหมูมนุษย์กิน แต่หำมนุษย์ไม่มีใครกิน น้ำมันหมูเป็นสินค้าทั่วราชอาณาจักรไทย เป็นอาหารทั่วไป ไม่เลือกชาติ ไม่ว่าชาติไหน กินกันทั้งนั้น แต่น้ำมันมนุษย์ไม่มีใครกิน ขี้หมูเอามาทำปุ๋ย ใส่ในนา ใส่ผักใส่สวนได้ทั้งนั้น แต่ขี้มนุษย์ไม่มีใครต้องการ หัวหมูตับหมู มนุษย์กิน หัวคนตายไม่มีใครกิน หัวหมู จมูกหมู ลิ้นหมู มันสมองหมู ต้มกินได้ทุกชาติ ปากคนลิ้นคน มันสมองคน หัวคน ไม่มีใครกิน แต่ไส้หมูทำเป็นไส้กรอกกินได้ ตับหมูพุงหมูกินได้ แต่ตับคนไส้คน พุงคน ไม่มีใครกิน ขนหมูเป็นสินค้าทำแปลงทาสีได้ ทั่วไป แต่ขนผมของมนุษย์ ตัดทิ้งเสียเปล่าๆ ไม่มีใครต้องการ ผมของอุบาสกต้องตัดเดือนละครั้งสองครั้ง เสียเงินครั้งละ4-5 บาท ยิ่งเป็นผมของเจ้านาย ก็ยิ่งแพงขึ้นไปกว่านี้ และก็ค่าน้ำมันเดือนละขวด เมื่อจะหมดบุญก็ต้องเสียเงินหลายพันบาท เมื่อตายไป ไฟกินหมด นี่แหละ นักธรรมนักกรรมฐานทั้งหลาย ข้าพเจ้า พระอาจารย์ตื้อ หรือหลวงปู่ตื้อ ขอถวายปัญญาวิปัสสนาญาณไว้ แสดงให้ทั่วถึงกัน มีเจ้านาย ข้าราชการ อุบาสก อุบาสิกาเป็นต้น ถ้าไม่จริงอย่างหลวงปู่ว่า ขอให้อมขี้มาเป่าหน้าเถิด อันหนึ่ง ผู้เจริญฌาน ให้รู้จักฌาน ถ้าไม่รู้จักฌาน จะนั่งเอาฌาน จนเอวหัก ก็ไม่ได้นิพพานตามความปรารถนา 2. ผู้เจริญฌาน ให้รู้จักฌาน จึงจะได้นิพพาน เพราะฌานกับนิพพาน เป็นของคู่กัน จะแยกออกจากกันไม่ได้ เหมือนเดือนกับดาว เดือนอยู่ที่ไหน ดาวอยู่ที่นั่น ที่ว่าการไม่รู้ฌาน ไม่รู้จักนิพพาน เป็นอาการของจิต เรียกว่า โลกิยจิต 2. โลกุตระจิต จิตจะรู้จักฌาน พระโสดาผล เป็นฌานที่หนึ่ง พระสกิทาคามิมรรค พระสกิทาคามิผล เป็นฌานที่สอง พระอนาคามิมรรค พระอนาคามิผล เป็นฌานที่สาม พระอรหันตมรรค พระอรหันตผล เป็นฌานที่สี่ ฌานที่เป็นอยู่นี้ เป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้า พระนิพพาน ได้แก่ใจของพระพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้า นั่นแหละ ฌานเหมือนเขาต้นของผม คือเกศา นิพพานเหมือนเส้นผมนั่นแหละ จึงจะสะสมวนะ ที่หนึ่ง บริกรรมพุทโธ เป็นศีล พุทโธเป็นฌาน พุทโธเป็นนิพพาน ที่สอง อุปจาระ เป็นที่อยู่ของจิต ธัมโมเป็นศีล ธัมโมเป็นฌาน ธัมโมเป็นนิพพาน ที่สาม สังโฆเป็นศีล สังโฆเป็นฌาน สังโฆเป็นนิพพาน ที่สี่ อนุโลมฌาน จงดูลมหายใจเข้าออก โทสะ ใจอย่าได้ขี่ใจโมหะ ใจขี่ทิฏฐิก็หมดไป ใจขี่โทสะ ใจก็เป็นอรหันต์ ใจขี้โมหะ ใจก็เป็นอรหันต์ ใจขี้ทิฏฐิ ก็เป็นอรหันต์ ที่ห้า โคตะ อยู่ในรูปไม่ผิดรูป อยู่ในเวทนา ไม่ผิดเวทนา อยู่ในสัญญา ไม่ผิดสัญญา อยู่ในสังขาร ไม่ผิดสังขาร อยู่ในวิญญาณ ไม่ผิดวิญญาณ ใจเราก็เป็นพระนิพพาน ที่หก โสดามรรคก็ใจ โสดาผลก็ใจ สกิทาคามิมรรคก็ใจ สกิทาคามิผลก็ใจ อนาคามิมรรคก็ใจ อนาคามิผลก็ใจ อรหันตมรรคก็ใจ อรหันตผลก็ใจ ละอุปธิเสสนิพพาน กิเลส ขาดจากสันดานหมดไป โมหะกิเลสหมดไป ทิฏฐิกิเลสหมดไป ยังเหลือแต่ใจสะอาด ปราศจากกิเลส เหมือนพระจันทร์ เดินอยู่บนท้องฟ้า นภาอากาศ ไม่มีอะไรจะทำลายได้ วายโยธาตุ แปลว่าลมจากทิศทั้งสี่ จะทำลายพระจันทร์ไม่ได้ ลมก็เป็นลมพระจันทร์ ไม่แตกไม่ดับ พระจันทร์ก็อยู่อย่างนั้นแหละ อาโปธาตุ แปลว่าน้ำฝน ตกลงมา เม็ดเล็กเม็ดน้อย เม็ดใหญ่ จะทำลายพระจันทร์ไม่ได้ เปรียบเหมือนที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ดังเช่นเปรียบกันได้กับใบบ่อน ตามธรรมดา ใบบ่อนนั้น น้ำชำแรกแทรกเข้าไป ในใบบ่อน ย่อมไม่ได้ ถึงฝนจะตกลงมาถูกต้องใบบ่อนสักเพียงไร น้ำฝนก็ไม่อาจแทรกซึมเข้าไปในใบบ่อนได้ฉันนั้น เพราะใบบ่อน ไม่ดูดเอาน้ำเข้าไปเลย เหมือนดังกับพระจันทร์ พระจันทร์เดินไปเมืองม่าน หรือพม่า พวกม่านทั้งหลาย ทั้งน้อยและใหญ่ พากันกราบไหว้พระจันทร์ พระจันทร์ก็เฉยๆ ไม่รับรองลิ้นของพวกพม่า มาเป็นสรณะแต่อย่างไร ไปเมืองมอญ พระจันทร์ก็เฉยเสีย พวกมอญจะติฉินนินทา ด่าว่าสิ้นทั้งบ้านเมืองมอญ พระจันทร์ก็เฉยเสีย นี่แหละ นักธรรมนักกรรมฐาน เจ้าทั้งหลาย จึงเรียกได้ว่า จบวันพระจันทร์